สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลปล้องอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ในการประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ แปด การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลปล้อง ข้อมูลทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลปล้องพื้นที่ แปดสิบจุดแปดศูนย์ ตารางกิโลเมตร ประชากรจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า คน รายได้รวมเงินอุดหนุน ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบหกล้านหกหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ บริหารงานโดยนายสิทธิศักดิ์ธรรมชื่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปล้อง ความโดดเด่นของโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลปล้องเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นายสิทธิศักดิ์ธรรมชื่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปล้อง มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ จึงมุ่งเน้นการให้การศึกษาและการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับความสามารถ และความต้องการของผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นสถานที่ที่ผู้สูงอายุสามารถพบปะกับเพื่อนร่วมวัยและมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยสร้างสังคมในชุมชน โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตดูแลสุขภาพกายและจิตใจให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขในบั้นปลายชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ครอบคลุม หก มิติดังนี้ มิติด้านสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี มิติด้านเศรษฐกิจและวิชาชีพ มิติด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม มิติด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและจิตอาสา มิติด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร มิติด้านสวัสดิการ มิติที่หนึ่ง มิติด้านสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีพร้อมกับการใช้ชีวิตพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ไม่เป็นภาระของลูกหลานและสังคม โดยจัดมีการตรวจเช็คสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับช่วงวัยจัดกิจกรรมพัฒนาสุขภาพจิต เช่นการแข่งขันกีฬาโรงเรียนผู้สูงอายุ การเต้นบาสโลก รำวงย้อนยุครำกะลาเป็นต้น โรงเรียนผู้สูงอายุได้เชื่อมโยงกับโครงการศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายใจแก่ผู้ดูแลและผู้สูงวัยในชุมชน โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ มาให้ความรู้ในด้านการดูแลสุขภาพและโภชนาการ การฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจิตแจ่มใสห่างไกลโรคซึมเศร้า มิติที่สองมิติด้านเศรษฐกิจและวิชาชีพ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีอาชีพมีรายได้เป็นของตนเอง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรจากภาคีเครือข่าย ที่มีความรู้ในด้านวิชาชีพเฉพาะ มาให้ความรู้เสริมทักษะในด้านอาชีพ เช่น ฝึกอบรมการเลี้ยงผึ้งชัน โรงการเลี้ยงไก่การสาธิตทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้าการมัดผ้าผูกผ้าในพิธีต่างๆ การจัดดอกไม้ เป็นต้นส่งเสริมการนำสินค้าจากชุมชนของผู้สูงอายุมาจำหน่าย เพื่อส่งเสริมอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยจำหน่ายตลาดในพื้นที่และตามโครงการต่างๆที่จัดขึ้น มิติที่ สาม มิติด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุให้เป็นคนดี มีคุณธรรม อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข โดยนำหลักธรรมเรื่องศีลห้ามาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมของผู้สูงอายุควบคู่กับการดำเนินกิจกรรม อนุรักษ์ขนบธรรมเนียม ประเพณีศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อปลูกจิตสำนึกและกระตุ้นให้คนในชุมชนเกิดความตระหนัก มีความตื่นตัวเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟู รวมถึงพัฒนาต่อยอดให้เกิดคุณค่าในการอนุรักษ์ฟื้นฟู สืบสานภูมิปัญญาของท้องถิ่นของชุมชนให้ดำรงต่อไป เช่น ปราชญ์มาถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุการแสดงและการละเล่นพื้นบ้านกิจกรรมดนตรีไทยเป็นต้น มิติที่ สี่ มิติด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและจิตอาสา ส่งเสริมให้มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในชุมชนที่น่าอยู่ผู้สูงอายุมีจิตสาธารณะ ความรับผิดชอบต่อสังคมการมีส่วนร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ ดูแลความสะอาด เช่น การปรับภูมิทัศน์พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว พัฒนาศาสนสถาน กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเป็นต้น มิติที่ ห้า มิติด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี นวัตกรรมและการสื่อสารเพิ่มทักษะการวิเคราะห์ให้กับผู้สูงอายุมีความรู้ตัดสินใจและมีวิจารณญาณเพื่อป้องกันตนเองจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือถูกหลอกลวง การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและปลอดภัย มิติที่ หก มิติด้านสวัสดิการ ส่งเสริมสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงตลอดจนการสร้างเครือข่ายสวัสดิการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสภาพความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นองค์การบริหารส่วนตำบลปล้องร่วมกับภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ให้คำแนะนำปรึกษามอบสิ่งของช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางการส่งเสริมต่อกำลังใจให้แก่กันเพื่อให้ผู้สูงอายุดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีที่พักพิงทางจิตใจ
โอ้นะนอชีวิตสูงวัยใจมัน ยังเกินร้อยมาเรียนรู้ด้วยใจที่โรงเรียนสูงวัยองค์การบริหารส่วนตำบลปล้องที่อำเภอเทิงถิ่นเฮาเรียนรู้กันไปเบาๆสุขกายใจสบาย พบมิตรที่ครอบคลุมช่างสุขล้นเกินใครสุขภาพกายใจดี ออกกำลังกายาสุขใจ เป็นบาสโลกมวนใจรำวงย้อนยุคสมัย เล่นเกมกีฬาเพลินไปอังกะลุงเสียงใสดี เศรษฐกิจที่พอเพียงวิชาชีพสร้างสรรค์ฝึกฝีมือทุกคืนวันสร้างรายได้ลดรายจ่ายหนี้ศาสนาประเพณีงามสีท้องถิ่นนี้อนุรักษ์ไว้ให้ดีภูมิปัญญาที่งดงาม สังคมสิ่งแวดล้อมจิตอาสาทำไปร่วมพัฒนาด้วยหัวใจบ้านเมืองสะอาดตาเทคโนโลยีทันสมัยไม่เฟซบุ๊กเข้ามาเรียนรู้ไปเพลินอุราโลกกว้างกว่าที่เคย สวัสดิการเขาก็บอกสิทธิ์ของเราอย่าเฉยขอบคุณท่านนาเด็กสิทธิศักดิ์ท่านเอื้อเฟื้อ ประสกุณาและทีมงานอบตปลอมนั้นเหลือเชื่อสร้างสุขให้ไว้เก่าเจือแสนสุขใจ ในไว้ไว้เรา ขอเชิญชวนเพื่อนพ้องมาเรียนกันให้หมด มามวนมาจอยกันเถอะกินข้าวด้วยกันลำแต่แต่เล่า
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเห็นรอยยิ้มของผู้สูงวัยที่อบต.ปล้องไปอีกนานแสนนาน ขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลปล้อง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย